กุ้งกดสิวเองนะคะ มาตามต่อกันนะลูกนะที่แก้มฝั่งนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มาตามต่อกันนะสิวอุดตันหัวเปิดสิวอุดตันหัวปิด สิวที่พี่กุ้งกดสิวนะคะทำการกดออกก็คือหัวเปิดตอดำๆแบบนี้นะคะ สิวเหล่านี้ยิ่งฝังอยู่ในผิวนานๆนะคะ จะกลายเป็นหลุมสิวเกาะกินผิวเรื่อยๆนะ มาตามกันค่ะ หายใจลึกๆนะลูก สิวมันเม็ดใหญ่มันวางไม่ได้นิดนึงนะคะ อืม อืม หนูให้อึ๊บเงยหน้าเออเก่งมากลูก อืม เก่งมากๆอืม อืม ใกล้เสร็จแล้วลูก อืม ค่อยไปเนี่ย อดทนนะลูกนะ สิวของเลอสิวของเธอรักไม้กดสิวพี่กุ้งมากเลยลูก อืม เดี๋ยวพอกดเสร็จตอนมาร์กนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะถามความรู้สึกของน้องนะคะ ว่าหลังจากกดไปแล้วปุ๊บน้องรู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วก็ความอดทนของน้องบอกเลยว่าเป็นเลิศนะคะ ถ้าเต็มร้อยพี่กุ้งให้ร้อยสิบค่ะนะคะ
อดทนเกิน
ใช่ เพราะอดทนเกินนะคะ เพราะว่าน้องอยากหาย ทุกคนก็เช่นกันนะคะ เรามาช่วยน้องกันนะคะ ช่วยกัน support ช่วยกันเป็นกำลังใจนะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะ ช่วยกันกดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่กุ้งนะคะ เพราะว่าตอนนี้มือพี่กุ้งพองแล้วค่ะ <laughs> นะคะ นะ ทุกคนคงคิดว่าหมดแน่เลยอะนะ มันจะดังปึ๊ดปึ๊ดใช่ไหมลูก สัมผัสได้ไหม
ใช่ครับ
อืม นั่นแหละ ปึ๊ดปึ๊ดนั่นคือ สุดลูก ยิ่ง ยิ่งถ้าเราฝังไปเรื่อยๆข้างในเนี่ย ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ เวลาที่พี่กุ้งกดแล้วมันจะมีเลือดซึมออกมานะคะ แปลว่าเนื้อผิวข้างล่างของเขาอะอักเสบ ถ้าเขาปล่อยไว้อีกนิดนึงค่ะ จากที่เป็นอุดตันตอดำๆเนี่ย เขาจะกลายเป็นอักเสบทั้งหน้าเลย แล้วยิ่งถ้าอักเสบทั้งหน้าค่ะ จะเจ็บกว่านี้นะลูกนะ อย่าว่าพี่กุ้งกดแรงนะลูกจ๋า เพราะว่าต้องใช้น้ำหนักมือนะคะ สุดยอดจริงๆ เพราะไม่งั้นคือหัวสิวจะไม่ออกให้เราได้ดูแบบนี้แน่นอนนะคะ โอเคค่ะนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วเราไม่ลืมนะคะลูกนะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอ็มใส่พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ แล้วก็มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิวค่ะ ช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ มาร์กลดแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวฟื้นฟูผิว ทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนั่นเองค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ตามต่อกันนะ ตามต่อกันนะ ยังไม่จบนะ คลิปยังไม่จบตามต่อกันค่ะที่รักค่ะ